สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องไม้สวยงามทุกๆท่านนะคะ เมื่อวานน้องบานแค่ ดอกเดียว วันนี้พลุระเบิดพลุแตก วันนี้ บาน6ต้นนะคะ6ต้น6ดอกค่ะ6ดอก ก็ จุดพลุไปเลยค่ะ จุดพลุไปเลย6ดอกแบบนี้ ดูค่ะ ตัวหัวนี่ไม่เท่าไหร่เลย ตัวหัวนี่มีตำหนิแบบไม่สวยงาม แต่ว่าให้ดอกแบบสุดๆจริงๆค่ะ ให้ดอกแบบโอ้สะพรึงมากค่ะ สวยสะพรึง สุดยอดมากค่ะโลบิเวียต้นนี้นะคะโลบิเวียกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ หอมอ่อนๆเมื่อวานแบบมีหลายดอกมากเมาดอกแต่อันนี้บานดอกบานต้นเดียวก็หอมอ่อนๆหอมแบบ ละมุนนะคะ กระถางนี้อยู่ที่150ยังไม่รวมส่งนะคะ เป็นไม้กราฟค่ะ ไปเด็ดหน่อเอา ไปเด็ดหน่อชำเป็นไม้รากเอานะคะ เพราะว่าเราเห็นดอกน้องแล้วว่าดอกสวยขนาดไหนนะคะ ไปเด็ดแล้วก็ชำรากเอา150ยังไม่รวมส่ง เดี๋ยววันนี้เรามาแบ่งยิมโนกันบ้างนะคะ แบ่งยิมโนกันหน่อยหนึ่งเพราะว่าเมื่อเช้าเข้าโดมรดน้ำต้นไม้ เห็นยิมโนสวยนะคะ ยิมโนสวยได้ปุ๋ยได้อะไรสวยงามก็เลยเอามาอัดคลิปหน่อยหนึ่ง แบ่งกัน ไปเลี้ยงแบ่งกันไปดูแลนะคะ กระถางนี้250 บาท นะคะเป็นลูก ทีลักนะคะลูกทีลัก ตอนเด็กๆอ่ะหัวแม่ตอนเด็กๆอ่ะต้นแม่สวยเหมือนต้นเนี้ยเหมือนหน่อเนี้ยค่ะ ออกเป็นสีพอโตมาข้างล่างน้องอ่ะยังสวยอยู่แต่ว่าข้างบนน้องนี่แบบเขียวอีเลยคงจะงามเกินไปละมั้ง ทำไมกล้องไม่โฟกัสเลยนะคะ โอเคค่ะ ข้างบนนี่หัวเขียวปีเลยนะคะแบบน่าจะงามพุ่งเกินไปอ่ะ แต่ข้างล่างก็สีทีลักอะค่ะ สวยแบบนี้ทีลักน่ะหัวจะแบบว่า ทีเล็กหัวเขาจะยับยับหน่อยเนาะทีเล็กทีรักเนาะหัวเขาจะยับยับหน่อย สวน คุณเดี่ยวนะคะ ของเขาอ่ะเป็นไม้มาจากสวนคุณเดี่ยวนะคะทำทีเล็กทีรักเอาไว้นะคะ สีเขาจะเป็นแบบออกม่วงม่วงเขียวเขียวนะคะม่วงม่วงเขียวเขียวทีรักต้นนี้กระถางนี้ฟอร์มกอสวยๆอยู่ที่250 บาทค่ะ250 บาทยังไม่รวมส่งนะคะ มันเป็นอะไรทำไมไม่โฟกัส นะคะ250 บาทยังไม่รวมส่งนะคะ250 บาทยังไม่รวมส่ง ฟอร์มกอไม้ในกระถาง3นิ้วค่ะ ไม้ในกระถาง3นิ้วฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะต่อไปมาดูต้นที่2กัน ต้นที่2นี่เป็นยิมโนมาเบิล ยิมโนมาเบิลไม้ในกระถาง4นิ้วค่ะ ใหญ่บึ้มมากนะคะหัวโตกว่า4นิ้วมากๆเลยนะคะ ลายมาเบิลลายมาเบิลก็คือลายหินอ่อนนะคะลายหินอ่อน สวยเท่น้องมาเบิลจะมีหนามนะคะหนามจะยาวหนามจะยาวหน่อยหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าเป็นลายที่แบบว่าเขียวขาวเหลืองอะ่ะเป็นไม้สามสีแบบเนี้ย สวยมีเสน่ห์ไปอีกแบบสำหรับยิมโนมาเบิลนะคะมาเบิล ต่อไปอันนี้อยู่ที่250เช่นกันนะคะสำหรับมาเบิลนะคะ ต่อไปค่ะ ยิมโน Cat Eye ยิมโน Cat Eye นะคะ Cat Eye Cat Eye จะเป็นไม้เขียวร่องเขียวแล้วก็ตรงแบบว่า ตรงข้างบนเนี่ยจะเป็นแบบเหลืองตัดเหลืองนะคะแล้วก็มีหนามยาวๆมาเหมือนมาเบิลหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ไซส์4นิ้วค่ะไม้ในกระถาง4นิ้วใหญ่กว่ากระถาง4นิ้วอยู่นะคะไปเปลี่ยนเป็น6นิ้วได้นะคะเปลี่ยนเป็น6นิ้วได้ ยิมโน Cat Eye 200 บาทค่ะ200 บาทยังไม่รวมส่งนะคะสำหรับ Cat Eye นะคะ สวยงามนะคะสวยงามมากๆเลย ท่านใดยังไม่มี จัดไปได้เลยนะคะคลิปนี้ราคาแบบเบามากเบาหวิวมากนะคะมาเบิลอยู่ที่250 Cat Eye อยู่ที่200แล้วก็ทีรัก250แล้วก็โลบิเวียอยู่ที่150ต่อไป Pink Diamond ยิมโน Pink Diamond ดูดอกเขาค่ะ น่ารักนะ Pink Diamond สีแบบนี้ค่ะ หัวกระถางอยู่ที่3นิ้วค่ะน้องยังไม่เต็มกระถางดีนะคะน้องหัวน่าจะอยู่ที่ 2.5 นิ้ว Pink Diamond ต้นนี้อยู่ที่150 บาทค่ะ150 บาทค่ะยังไม่รวมส่งนะคะต่อไปต้นนี้ เป็นพาโร เอ้ยไม่ใช่ อ๋อตอซิริอูดหนามทองนะคะตอซิริอูดหนามทอง ตอซิริอูดจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ หรือเรียกอีกอย่างก็ตอฟ้าหนามทองนะคะเป็นไม้ลำเป็นไม้ลำเป็นไม้ที่ปลูกประดับสวนนะคะ ต้นก็จะสูงเหมือน ต้นจะสูงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หนามเป็นสีทองตัดกับ ต้นสีบลูสีฟ้าแบบนี้นะคะสีน้ำเงินแบบนี้ต้นนี้อยู่ที่250ค่ะ250ความยาวน่าจะอยู่ที่20เซนน่าจะอยู่ที่20เซน ต่อไปค่ะ ต้นนี้ ทีเร็ก ทีเร็กน่าจะยับยับหน่อยแต่ทีรักน่าจะแบบว่ามันไม่ยับเท่าทีเล็กนะคะสีของเขาก็จะออกเป็นม่วงๆนะคะทีเล็กทีรักนะคะต้นนี้อยู่ที่ราคา250บาทค่ะ250บาทค่ะสำหรับ ทีเร็กนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ250บาทเด้อต้นต่อไปไม้เมล็ดค่ะ ไม้เมล็ด ดูความด่างของเขานะคะ ด่างร่องนะคะด่างร่อง สีออกเป็นสี ชมพู แดงๆนะคะชมพูออกแดงๆด่างร่องแล้วก็มีภูแทรกมาสองภูแบบนี้นะคะภูแทรกมาสอง เป็นไม้เมล็ดค่ะให้ดอกกำลังให้ดอกใครเอาไปทำแม่พันธุ์ใครไปทำแม่พันธุ์ก็ได้เลยสำหรับต้นนี้ดอกมาแบบเยอะมากๆนะคะดอกมาเยอะมากๆดอกมาอยู่ 4-5 ดอกเลยนะคะ 4-5 ดอกเลย สวยนะคะสวยมากๆค่ะ ดูสีของเขา เกินบรรยายค่ะต้นนี้อยู่ที่900บาทค่ะไม้เมล็ด900บาทค่ะ สวยมากค่ะ900บาทนะคะต้นนี้เป็นภูแทรกด้วยนะคะภูแทรกด้วย สวยงามนะคะสวยงาม ต่อไป ต้นต่อไป อันนี้จะเป็น ชื่ออะไรเนาะแม่ค้าจำไม่ได้แล้วนะคะอันนี้เป็นหัวแฝดนะคะน่าจะเป็นไม้ชำหน่อ น่าจะเป็นไม้ชำหน่อแต่เป็นหัวแฝดแล้วก็หน่อมาเยอะอยู่นะคะด่างเหลือง250บาทค่ะต้นนี้250บาทเท่านั้นค่ะ ด่างเหลืองแบบนี้แล้วก็หัวแฝดนะคะ250 บาท จริงๆสีเหลืองเขาก็สวยมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ มีเสน่ห์คนละแบบอะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ต่อไป ต้นนี้จะเป็น กระบองทองฟอร์มกอนะคะ กระบองทองฟอร์มกอ กอแน่นมากๆนะคะ กอแบบ หลายต้นน่ะ นับไม่ถูกอะนับไม่ถูกมันจะเสียเวลาที่จะนับเนาะ หลายต้นมากค่ะ ไม้ในกระถาง6 นิ้วค่ะ6 นิ้ว350 บาทค่ะ350 บาทนะคะ กระบองทองฟอร์มกอนะคะ แล้วก็ฝากต้นนี้ด้วยนะคะ สวยมากๆค่ะ900 บาทค่ะ ไม้เมล็ด สวยจริงๆค่ะต้นนี้900 บาทเท่านั้นค่ะ ไม้เมล็ด แล้วก็ ซิริอูดนะคะตอฟ้าหนามทอง250 พิงค์ไดมอนด์250 ทีเร็ก250แล้วก็ต้นนี้หัวแฝดนะคะด่างเหลือง250 แคทอาย200มาเบิล250แล้วก็ที่รัก250แล้วก็โลบิเวีย150 บาทจ้า ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ